สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำครีมค่ะ บีล็อคน็อคฝ้าค่ะ เมื่อก่อนนี้ต่างมีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ ตากแดดตากฝนตากลมออกกำลังกายทั้งทำงานด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เรามาเจอแล้วกับ บีล็อคน็อคฝ้าค่ะ ช่วยแก้ไขปัญหาของผิวของต่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ที่สำคัญชอบมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราทาเนื้อครีมลงบนผิวแล้วเนี่ย ครีมเบาบางแล้วก็ซึมสู่ผิวได้อย่างง่ายดายค่ะทำให้ผิวของเรานะคะ ดูขาวใสและสิวฝ้ากระจุดด่างดำจางลงไปเลยค่ะ ค่ะและนี่คือแพคเกจจิ้งค่ะของ บีล็อคน็อคฝ้านะคะ สวยหรูดูดีเลยทีเดียวค่ะ พลาดไม่ได้ค่ะสำหรับสาวๆที่อยากจะดูแลผิวหน้า เปิดกระปุกออกมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมด้านในกันบ้างนะคะ เปิดออกมาได้กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะของครีม เนื้อครีมนะคะ พอทาไปบนผิวของเราแล้วเนี่ยไม่มีคำว่าเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ทาลงไปแล้วก็จะทำให้รู้สึกแห้งสบายผิวค่ะ แล้วก็ยังทำให้สิวฝ้ากระของเราเนี่ยค่อยๆเลือนหายไปด้วย และโปรโมชั่นของเขาตอนนี้ค่ะ 990 บาท เหลือเพียงแค่ 390 บาทเท่านั้นนะคะ เมื่อเราใช้นะคะก็จะเห็นเลยค่ะว่าผิวหน้าของเรานะคะ เนียน เด้ง ใส ฉ่ำค่ะ แต่งหน้าติดทนนานนะคะ แล้วก็เดินทางไปที่ไหนมีแต่คนชมว่าหน้าเด็ก อย่าลืมไปตำกันนะคะ